สวัสดีครับ ก็เข้ามาสู่หมากฮอสออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเล่นกันอยู่สองเมนูเนาะก็คือ หมวดเล่นเลยเก็บคะแนน หรือว่าถ้าหมุนหาคู่แข่งยากๆหน่อยก็จะ เลื่อนไปเล่นที่ หมวดชิงเหรียญทองนะครับ โอเคขอติดตามชมนะครับ เอาที่เล่นเลยก่อนนะครับ คะแนน ของผมตอนนี้ หนึ่งแปดเก้าศูนย์นะครับ ก็อาจจะ หมุนยากแน่ๆนะครับ <laughs> มัน ด้วย สาเหตุหลายๆท่านก็น่าจะรู้ดีเนาะพอคะแนนสูงมันก็จะสุ่มให้เจอแต่คะแนนสูงๆ เท่าๆกันนะครับ โอกาสที่จะเจอคู่แข่งยากหน่อย อีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่เจอจริงๆผมจะเลื่อนเป็น โหมดชิงเหรียญทองนะครับ ผมว่าน่าจะไม่เจอแล้วแหละ <laughs> น่าจะไม่เจอแล้วแหละนะครับ สองรอบแล้ว เอารอบที่สามนะครับ รอบที่สามถ้าไม่เจอนี่ผม จะเปลี่ยนเป็นโหมดชิงเหรียญทองเนาะโอเคนะครับไปชิงเหรียญทองดีกว่าเรา ไม่ต้องมารอนะครับนี่ หมุนปุ๊บเจอปั๊บเลย <laughs> มันต่างกันตรงนี้นะครับ อยากเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ก็มีบางจังหวะเท่านั้นแหละที่ไม่ค่อยเจอนะครับ โหมดชิงเหรียญทองส่วนใหญ่ก็ จะเจออยู่แล้วนะครับขึ้นไป ขึ้นมาอย่างนี้ก็ไป สบายใจไทยแลนด์เลยงานนี้ ขึ้นมาครับ ตัดข้างไป ตัดข้างไปเลยโอเคนะครับ หวังว่าคงไม่ว่ากันเนาะสำหรับคนที่ชอบ หมวดเก็บคะแนนนะครับ สำหรับคนที่ชอบหมวดเก็บคะแนนก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับ อืม ขึ้นไป โอเค ตัวนี้ขึ้นมาเป็นทรงสามเหลี่ยมณเวลานี้ แทรกทันทีนะครับเราแทรกเลย เอ้าอุดนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไปครับ คู่แข่งไปนู่นเลย เข้ากินฟรีหนึ่งเขาคงต้องอุดแหละ น่าจะอุดแหละงานนี้เอาอุดไว้ ขึ้นไป ไปนู่น มานี่ ไปนี่ ไปนั่นนะครับ มาเข้าฮอต ลงไป เข้าฮอต ไปนี่นะครับ มานี่ก็เข้าฮอตตานี้ โอเคมานี่ก็ แย่ไป แย่สามนะครับ ผมว่าคู่แข่งไม่กินเอากินอยู่นะ แต่ว่าแกกินนะครับ เราก็ จับนี่ ไปครับ ไปครับโอเคชนะไปหนึ่งตา เดินก่อนนะครับเราเดินก่อนแล้วคู่แข่งขึ้นมา ไปครับผม ไป คู่แข่งเป็นห้าแต้ม คู่แข่งเป็นทรงห้าแต้ม โอ้แทรกขึ้นมาแล้ว แทรกลงมา ขึ้นไป ไปครับ ไปครับผม มาทางนี้ก็ ดันหมากขึ้นไป <coughs> ขึ้นมาครับ งั้นเราก็ใส่เลย สองแรกสองอ่าเขาไม่เอา <laughs> เพราะเขารู้ว่าบั้นปลายเกมจะแพ้อยู่ดีนะครับ โอเคจบไปหนึ่งคู่ หมุนอีกสักรอบเผื่อเจอไอ้เก็บคะแนนเนาะ แต่ผมว่าไม่เจอนะครับ ไปเลยดีกว่านะครับขี้เกียจรอแล้ว หาอันที่มันเจอเร็วๆดีกว่านั่นแหละนะครับรอไม่นานด้วย รอไม่นานด้วย มาครับ คู่แข่งขึ้นมาเป็นทรงห้าแต้มเดินก่อนนะครับ เป็นทรงห้าแต้มเดินก่อน ขึ้นไป เสียบเข้ามาก็ขึ้นไปนี่ ปรับเป็นสามเรียงแล้วนะครับปรับเป็นสามตัวเรียงแล้ว ขึ้นไป คู่นี้เป็นคู่ที่สองนะครับสำหรับการเล่น เดินแล้วนี่หว่า <laughs> โทษที ขึ้นไป ขึ้นมานี่ แทรกกิน มานี่ ไปนี่ เตรียมบีบกินฟรีนะครับ เตรียมบีบกินฟรีหมายเลขสิบ มานี่ครับ กินฟรีหนึ่งตัว อ่าเวลาหมดจ้อย <laughs> เอาละครับมันต้องเร็วจริงๆนะครับในโหมดนี้ ใครที่อยากมาลองดูเชิญได้นะครับ ในโหมดชิงเหรียญทองเนี่ย มันต้องเร็วนะครับเน้นความเร็ว ส่วนความแม่นยำ ก็ต้องตามมาเช่นกัน ถ้าใครจำหมากได้แม่นๆก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ โอเค แข่งเดินส่งห้าแต้ม ก็พุ่งหัวขึ้นไปนะครับ เอาละครับคู่แข่งคิดนาน ถ้าคิดนานก็มีผลกับเกม เบี่ยงไป ไปครับ เอาละครับ ไม่ทันนะพี่เอ๋ย เดินสักตัวหนึ่งก่อนเอออย่างไรเดินยังไงก็ได้ครับ ขึ้นไปครับ กระพริบแล้วครับจอกระพริบแล้วฝั่งนู้น สี่ สาม เอาละครับเดินมาแล้ว ต่อไว้ก่อน ต่อไป หมดเวลาจอยนะครับคู่คู่นี้ไม่ได้อะไรมากนะครับ <laughs> ก็คือได้ชัยชนะจาก การที่คู่แข่งเวลาหมด เร็วนะครับต้องขออภัยเนาะสำหรับคนดูรอเอ่อไม่ใช่ดูรอสิรอดูหมากดีๆเก็บคะแนนสักรอบผมจะหมุนอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเผื่อเจอเนาะ เอาเจอเว้ยเว้ยเจอเจอเจอ เจออยู่ครับ เจอเจอหมุนเจอคะแนนอยู่โอเค หมุนเจออยู่ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาไป เดินอะไรเนาะนี่ ขึ้นมา ไปตัดหน้านี่นะครับตัดหน้าเลย ยังไม่ใช่ตัดหน้าพูดผิดตัดข้าง เอาตัดเช่นกัน ตัดเช่นกัน ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปครับตัดอีกทีหนึ่ง ขึ้นไป เอาละครับแหลกลานเลยงานนี้ แหลกลานแหลกลาน <laughs> ไม่เป็นรูปเป็นทรงแล้วครับตัดกันอย่างเดียว หมากสามล้อใส่กันแล้วทีนี้ ตัดไปอีกนะครับ ตัดขยันตัดจริงๆงานนี้ ขึ้นไป ยังไงเขาก็ได้กินฟรีเราอยู่แล้วแหละเรากันไม่ทันอยู่แล้วนะครับไป เรากันไม่ทันแน่นอน ขึ้นมา ไป ขึ้นมาแทรก หนีครับ หนีลงมานี่ ลงไป มานี่เราก็ แทรกกิน หลบ หลบเข้าฮอส มานี่ ไปนี่ครับ ลงมานี่ จับกินสอง หนี จับกินสอง หนีมานี่ จับกินสอง ต้องอุดนะครับไม่อุดไม่ได้นะครับดอกนี้ พออุดก็โดนนะครับคอยดูผมจะทำอะไร ถ้าเขาเดินสิบเอ็ดมาเจ็ดผมก็จะเดินหนึ่งมาหกนะครับ นานเขารู้นะครับว่าเขาจะโดน <coughs> เขารู้ว่าเขาจะโดนไป ขึ้นมา โอเคครับ มานี่เลย ตัดหน้าเจอกันแล้วงานนี้ตัดหน้า ขึ้นไปทางนี้เหมือนจะเป็นตัดหน้าทรงสามตัวเรียงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เป็นก้ามปูเป็นก้ามปู ใช่ไหมไม่ใช่อีก <laughs> เป็นตัดหน้าทรงมาตรฐานปกตินะครับ เป็นตัดหน้าทรงมาตรฐานปกติขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ครับ ต่อขึ้นไป ขึ้นมานี่ ไป มานี่กินไป กินมานี่ก็กินไป กินมานู่นก็ ไปนี่ มานี่ครับ ไปครับ ขึ้นมานี่ ไปทรงนี้ ขึ้นมานี่ก็ไปทรงนี้ ไปไหนดีแทรกมานี่ ไปนี่ครับ หนีมานี่ ต่อไปนี่ ลงมานี่ก็ ขึ้นไป ลงไป เขาเข้าฮอตกินไม่ได้นะครับเขาลงมาแล้ว ลงมานี่ เข้าฮอสไป ฉีกไปนู่น เตรียมไปฆ่าฮอต อ๋อเลื่อนมานี่ ไปนี่ครับ กักกักไว้ก่อน เข้านี่ <coughs> อุ้ยจะหมดเวลาแล้วครับงานนี้คู่แข่งจะหมดเวลานะครับขึ้นไปเข้าฮอต ตัวที่สาม จับกินเรา ต่อฮอตนะครับต่อฮอตเลย เรากินมาตกนี่นะครับทีนี้ คู่แข่งเลื่อนไปนู่นลงไปเข้าฮอต มานี่ ลงไปเข้าฮอต มานี่ จับนี่ก่อน ดูทิศทางลมก่อน มานี่ เอาอันนี้ก็ง่ายๆเลยครับ ไป อืม คู่แข่งยอมนะครับหยุดเดิน <coughs> ไปครับ หมุนเจอไหม นานๆทีจะเจออุ้ยเจออีกเว้ยเจออีกเจออีก เจอคนเดิมนะครับ <laughs> หมุนมาเจอกันแก้มือกันจนได้นะครับเจอคนเดิม เอาละครับวันนี้แก้มือกันทั้งวันแหละ ถ้ายังเจอกับแกอยู่นะ ไปครับ โอเค ขึ้นมาเราตัดหน้าเราตัดข้างเหมือนเดิมเนาะ เผื่อแกอยากแก้มือ แก้มือช็อตนี้นะครับทีนี้ แก้มือช็อต ตัดข้าง เอาละครับตัดร่วมตัดร่วมเลย ขึ้นไป ขึ้นมาเป็นทรงนี้ ไปนี่ หนุนตัดมา ไปนี่ ขึ้นมา ไปนี่ มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไป ต่อทิ้งนะครับ ต่อตัดข้างทิ้งทิ้งไป ไปนี่ เอาละครับเจอคนเดิมนะครับเมื่อสักครู่นี้ ลงมาแล้วครับแกลงมาแล้วไปทีนี้ อุดเข้ามา เตรียมไปกินฟรีหนึ่งตัว หมดเวลาครับ แต่แกก็เสียเปรียบอยู่ดอก นะครับถึงแกไม่หมดเวลา จะตัดหน้าขึ้นไปเลย เราไม่กลัวอยู่แล้วนะครับเรื่องตัดหน้า ไป ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ขึ้นไป เอาต่อมาเอา ไป ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปก่อน มานี่ เหมือนเกมเราจะไม่ดีนะ <laughs> หาว่าไปเกมนี้ คือผมกะว่าจะเดินตัวแปลกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่แหละครับ แต่โดนแกสอยก่อน สอยต่อสองมาก่อน ก็เลยเสียกระบวนเลยนะครับ เหมือนเกมเราจะไม่ดีนะครับ อย่าเลียนแบบนะครับ เกมนี้ไม่ต้องเลียนแบบผม อันตรายสูง คือผมยกตัวยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ตัวที่ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ ตัวที่เขาเล่นกันจริงๆก็ต้องเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบสี่มากกว่านะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ อย่าไปเลียนแบบ ถ้าผมเจอคู่แข่ง แล้วเขายันเสมอเราได้ในบางลูก ผมจะเปลี่ยนตัวเดินทันทีนะครับ ผมจะเดินแต้มนั้นแหละ แต่แต่ยกตัวใหม่อะไรประมาณนี้ครับ อาศัยความแปลก ยกตัวเสี่ยงๆหน่อยทันทีเลย ถ้าฟลุกก็ชนะ ถ้าไม่ฟลุก ถ้าเขาเดินนิ่งก็แพ้ไปโดยปริยายครับ <coughs> เอาละครับ ทีนี้มา ไปครับ ขึ้นมาแล้ว ลงไป เอาละ เขากินเรา ขยับหนีเราไม่ให้กินฟรีอยู่แล้วนะครับ ต่อ ต่อตัดข้างมาตรงนี้ ไปเข้าฮอส มานี่ เข้าฮอสไป มานี่ จับกินฟรีหนึ่งตัว ยังไงก็ไม่พ้นอยู่แล้วนะครับตัวนี้ มาครับ หมดเวลาแน่ๆครับ คู่แข่งหยุดเดิน เอาแกหยุดเดินเลยนะครับ หยุดเดินเฉยๆเลย เหมือนแกล้มกระดานไปเลยหรือเปล่า เอาเราไม่รู้จะเจอไหมล่ะทีนี้ น่าจะไม่เจอแล้วมั้งทีนี้ คนเล่นต้องเป็นพันนะครับ แต่มันไม่มีคนที่คะแนนใกล้เคียงกับเราเล่น ไปหมด ชิงเหรียญทองแล้วกัน ไปครับ เอาอีกสักคู่หนึ่ง อันนี้ก็ไม่เจออีกทีนี้ <laughs> เอาเข้าไป มาจะขอเล่นอีกสักคู่หนึ่ง เอาเจอจนได้นะครับ เจอแล้ว เจอแล้ว มาครับ เจอแล้ว ไปครับ ขึ้นมาแล้ว อุ้ยจองโจร ไม่ได้เจอกองโจรนานเลยนะเนี่ยครับ ไม่ได้เจอกองโจรนานเลย ไปครับผม มานี่ก็ไปนี่เลย เป็นโจรห้าแต้มนะครับ โจรเจ้าเก่า เขาเรียกว่าโจรเจ้าเก่า ยกนี่นะครับ ยกสามสิบยี่สิบห้า ไม่เป็นไรต่อมา อืม ไปนี่ เหลือเผลอเดินนะ <laughs> ไปนี่ <coughs> โอ้เดินคล่องเลยทีเดียวนะครับ แม่ร่มผมด้วยนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย ร่มด้วย โอ้โหนะครับ กินสองมาตกนี่แล้วเราทำไงดี เราไปนี่นะครับ ไปนี่ ลงมาเข้าฮอต ไปนี่ เข้าฮอตยังไม่ได้นะครับ อย่าเข้าฮอตนะครับ โดนแน่ๆครับ ถ้าเข้าฮอตไป เข้าฮอตแล้ว ลงไป ตัวนี้ก็ใส่เลย เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ไม่พ้นเราอยู่แล้ว เรียบร้อยครับ ไปครับ โอ้โจรโจรก่อนบ้างทีนี้ คนนี้แสดงว่าคนนี้เขาถนัดกองโจรเลยทีเดียวนะครับ ขึ้นมานี่เราก็ไปนี่ มานี่เราก็ไปนี่ มานี่เราก็ ไปนี่ มานี่เราก็ไปนี่ มานี่เราก็ไปนี่นะครับ มาต่อมาก็กินไป เขาเขาเล่นสูตรเดิมเขาเลยนะครับเนี่ย ไปนี่ สูตรเดิมเลยไปนี่ <coughs> ไปนี่ครับ ขึ้นมานี่ก็ขึ้นไป มานี่ก็ กินฟรีหนึ่งตัว เอา เดินให้ กินสองไป กินตกมานี่ก็ หลบไปก่อน เข้ากิน ให้กินหนึ่ง อู้ลุงลุงนี้เดินนี่ให้ก่อนเนาะ เอาว่าจะกินสาม <laughs> โอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอบคุณครับ